สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์ลัดร้อย สูตรคูณสองซุปเปอร์โก จากเดิมผสมสมุนไพรเก้าชนิด สูตรซุปเปอร์โกวางขายแล้วผสมสมุนไพรตัวที่สิบรวมเป็นสมุนไพรสิบชนิดใช้ได้กับพืชทุกชนิดเช่นพืชไร่นาข้าวข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลังไร่งาไร่ถั่วพืชสวนผลไม้ทุกชนิดเช่นส้ม ทุเรียนเงาะลองกองลังสาดละมุดมังคุดลำไยยางพาราปาล์มไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทุกชนิดสนใจติดต่อร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
สนใจโทร ศูนย์สอง เก้าสี่แปด ห้าสามศูนย์สาม
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับพบกับผมเช่นเดิมภัสกรเสงล้ำนะฮะวันนี้หลายจังหวัดด้วยกันที่รับชมรายการของเราอยู่นะครับแล้วอีกหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวครับชมรายการของเราอยู่ณตอนนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ เอ อี ซี หรืออาเซียนกำลังจะเปิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการของเราอยู่แล้วแล้วก็เตรียมตัวรับนะฮะรับมือกับ เอ อี ซี ให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือการใช้ที่เป็นอินทรีย์ครับตอนนี้นวัตกรรมใหม่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นแฟนๆรายการของเราอยู่ก็อย่าลืมกันละกันนะฮะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยถือว่าเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งกับพี่น้องเกษตรกรไทยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตของจริงอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไว้นะฮะว่าการเพิ่มผลผลิตนั้นนะฮะต้องเพิ่มได้ของจริงๆเท่านั้นนะฮะแล้วก็การลดต้นทุนท่านลดอะไรบ้างครับในเรื่องของการใช้สารเคมีการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างหนักหน่วงเลยปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเองครับวันนี้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยเป็นตัวช่วยกับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะในการบ่งบอกแบบนี้ที่ผมพูดแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะจะได้มาจากอย่างไรนะฮะก็คือหมายความว่าคือผมเองกับทีมงานได้ลงพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วไปสอบถามกับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเลยทีเดียวที่เอาพลัดร้อยของเราไปใช้วันนี้เช่นเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับไปดูกันนะฮะว่าเคสเคสนี้กับนาข้าวครับเป็นนาดำครับเป็นนาดำนะฮะซึ่งนะฮะบอกว่าไม่เคยดีขนาดนี้เลย งามเท่าหน้าอกเลยทีเดียวครับสูงขนาดหน้าอกเลยจะงามขนาดไหนนั้นผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับแต่อย่าลืมนะครับที่อำเภอบ่อพลอยไปติดต่อหาซื้อพลัดร้อยได้ที่ร้านพลอยงามครับซึ่งอยู่ตรงแถวๆกับนะฮะข้างๆตลาดของอำเภอบ่อพลอยนั่นเองเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับตอนนี้ตามผมไปที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับเจ้าของแปลงเกษตรอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไว้ในสตูนะฮะว่าวันนี้พร้อมแล้วที่จะนำเสนอพลัดร้อยที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับไปเจาะลึกกันเลยดีกว่าฮะท่านผู้ชมครับว่าใช้กับนาข้าวโดยเฉพาะนาดำเนี่ยนะฮะได้ผลขนาดไหนเจ้าของแปลงเกษตรพร้อมกับพยานอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับลุงครับป้าครับลุงครับนะทั้งหมดสองลุงนะฮะแล้วหนึ่งป้านะฮะเอาแนะนำตัวก่อนเลยฮะท่านแรกเลยครับ
ผมทองปลิวรุ่งสว่างครับ
ชื่อเปีย
สงปลิวเหรอฮะ
ทอง
ทองทองปลิว
อ๋อทองปลิว
ครับรุ่งสว่างครับ
รุ่งสว่างเนาะอ่ะ
ครับ
ป้าทิพย์รุ่งสว่าง
ป้าทิพย์รุ่งสว่างสองท่านนี้เป็นลุงกับป้า
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
อ๋อใช้ชีวิตร่วมกันมาก็หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
นะฮะอ้าวคนนี้แหละฮะคุณลุงครับ
ชื่อสำรองรุ่งสว่าง
สำรองรุ่งสว่างอ๋อแสดงว่าเป็นน้องชายของคุณลุง
ครับครับ
อ๋อเรียกง่ายๆว่าอันนี้คือผมเรียกลุงอะไรดี
สำรอง
ลุงสำรองลุงรองก็แล้วกันเออนะนี่ลุงอะไรดีฮะ
ลุงเปีย
ลุงเปียนะป้า
ป้าทิพย์
ป้าทิพย์นะฮะเออ
ชื่อเล่นป้าเชย
ป้าเชยเหรอเอาแถวนี้เขาจะรู้จักกันว่าป้าเชยใช่ไหม <laughs> นะเออนะเราไม่เชยนะป้าเนาะอืมนะนะฮะเอาละคุณผู้ชมครับสบายๆนะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรีเนี่ยพลัดร้อยเนี่ยโอ้โหดังมาก
จ้ะ
ครับ
นะฮะเกือบจะทุกหมู่บ้านเลย
ครับ
เนาะเดี๋ยวถามนิดนึงเอาเอาเอาเป็นว่าอ่าลุงเนี่ยพยาน
ครับ
เนาะอ่าแต่ป้าทิพย์เนี่ยคนใช้เองเลยเนาะกับลุงเปีย
ครับ ครับ
นะฮะเอาถามนิดนึงรู้จักพัดร้อยได้ยังไงฮะเนี่ย
ฟังวิทยุแล้วก็มีเพื่อนบ้านใช้
อ๋อฟังวิทยุอืมฟังคลื่นของลุงเป๋อนะ
ใช่
ที่ที่อ่า เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ครับครับ
ใช่
นะฟังจากวิทยุ
ครับ
จ้ะ
เป็นยังไงอะฮะฟังแล้วใครเป็นคนฟังฮะ
ครับ
ป้าฟังลุงก็ฟังสองคน
ป้าฟังลุงก็ฟังกันสองคนเหรอฮะฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะป้า
จ้ะ รู้สึกว่าเออมันดีอะไรอย่างเงี้ยลองเอามาใช้ดูพอใช้แล้วมันได้ผลดีก็เลย
อืม อืม เดี๋ยวนะใช้มานานหรือยังป้า
ใช้มาปีที่สองละ
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วอู้นานมาก
จ้ะ อ่า
โอ้ทีนี้ผมถามย้อนหลังนิดนึงสำนักเกษตรกรแถวจังหวัดบ่อพลอยเอออำเภอบ่อพลอยเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยปลูกนาข้าวแล้วก็ผักเนาะ
จ้ะ
ผัก
ครับครับ
ผักอ่า
จะเยอะ
ครับครับครับ
ผัก
นะฮะ
ครับ
ผักพวกผักชีเนี่ยมันก็ใช้ดีนะพวกผักล้มลุกอะไรเงี้ย
จ้ะ ผักชีพวกผักพวกอ่ามะเขือเทศพริกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดังมากพัดร้อย
อะไร มะเขืออะไร เงี้ยจะใช้
ครับ
ใช่
ด้วยส่วนตัวจริงๆลุงกับป้านี่ทำอะไรบ้างอะครับ
ลุงกับป้าตอนนี้ทำนาอย่างเดียว
อืม ทำนาอย่างเดียว
<laughs>
ทำนามานานหรือยังฮะ
โอ้หลายสิบ
ผมเพิ่งจะทำได้
ที่ทำมาทำมาไล่สิบปีแล้วอ่า
เอาที่ทำจริงๆแล้วทำมาหลายสิบปีแล้วในแปลงนี้หรือเปล่า
อ่า อ่าทำมาเรื่อย แปลงนี้ก็ทำมาไล่ปีแล้ว
ในแปลงนี้ หลายปีแล้วใช่ไหม
หกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดปีแล้ว
อ่า
แล้วลุงก็เห็นมาโดยตลอด
ครับ
ทำนาแล้วโดยส่วนตัวเองก็ทำนาเหมือนกันนะลุงเนาะ
ครับครับผมก็ทำ
นี่ทำนาเหมือนกัน
มีอาชีพทำนา
เป็นอาชีพเลย
อาชีพเป็นทำนาเลย
อาชีพทำนา
ครับ
ผมถามย้อนหลังแทนคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะเป็นคำถามสบายๆคือการทำการเกษตรปัจจุบันนี้กับอดีตเป็นคำถามของพัดร้อยเราเลย มันต่างกันไหมฮะ
มันต่างกันเมื่อก่อนเราไม่ไม่รู้จักใช้ยาอะไรเดี๋ยวนี้มันเราใช้ยามันก็
เออเออ เดี๋ยวนี้มันต้องใช้เยอะ
มันต้องใช้เยอะแล้วมันก็ได้เพิ่มขึ้น
อืม ได้เพิ่มขึ้นคือใช้แล้วมันเพิ่มขึ้น
อ่าใช้ใช้อ่าใช้อ่า
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ แต่เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้มันเป็นยังไง
ไม่ได้ใช้มันก็ได้น้อยกว่า
มันได้น้อยกว่าเหรอแต่เราลงทุนเพิ่มขึ้น
อ่าแต่ เราลงทุนเพิ่มขึ้นมัน
ครับ
อืมอืม
ก็ได้ขึ้นมาอีกหน่อย
มันก็ได้ขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่เห็นบอกว่าก่อนหน้านั้นนะนะฮะไม่ได้เจอพัดร้อยเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่
เหรอ
อ่าข้าวจะไม่เคี่ยวแบบนี้
<laughs>
จะไม่อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับไม่เคี่ยวแบบนี้
อืมนี่ที่เรามายืนกันอยู่ตรงนี้คือกลางทุ่งเลยนะฮะกลางแปลงนาเลยให้เห็นกันชัดๆเลย
อ่าเมื่อก่อนมันจะตั้ง
ข้าว จ้ะคือข้าวเนี่ยจะตั้งที่เรายืนกันมาเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะตั้งดีมาก
ครับครับ
ถามได้เลยว่าข้าวพันธุ์อะไรฮะเนี่ยป้า
ข้าวพันธุ์
ถึงอ่อน
เรื่องอ่อน
เหลืองเหลืองอ่อน
ครับเรื่องอ่อน
อ่าเรื่องอ่อนแต่เรื่อง
อ๋อข้าวเหลืองอ่อน
ครับ
อ่อน
ปลูกปลูกมากี่ปีแล้วข้าวพันธุ์เนี่ยป้า
ตอนนี้ปลูกมาสองปีแล้วเปลี่ยนอ่าฮะ
สองปีแล้ว ก่อนหน้านั้นปลูกพันธุ์อะไรอะ
ปลูกห้อมดง
หอมดงใช่ไหม
นะห้อมดง
ครับ
อืม
ห้อมดงมันก็จะยาวสูง
ก็ มันจะยาวสูงกว่านี้หน่อย
สูงกว่านี้หน่อยแต่มันก็พอกันเลย
นะฮะของลุงอ่ะอืม อ๋อแต่ก็พอๆกันใกล้เคียงกัน
อ่า พอกันอ่า
นะฮะเดี๋ยวถามนิดนึงนะฮะพัดร้อยเราเนี่ยพอมาใช้ตรงนี้แล้วนะมันมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะฮะลุงใครเป็นคนฉีดเอางี้
จ้างเขาฉีดครับ
จ้างเขาฉีดใช่ไหม
ครับป้าเขามาคุมผมมา
ป้าคุมแต่ป้าคุมเองเลย
อ่า จ้ะ
ครับ
ในการผสมอืม
จ้ะ จ้ะ
ผมเจ็บหลังมาไม่ไหว
เจ็บหลังมาไม่ไหว <laughs> นะฮะถามนิดนึงว่าข้าวเนี่ยกี่วันกี่เดือนละ
ข้าวเนี่ย
อืม
มันตั้งแต่
เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
มิถุนา
มิถุนาใช่ไหม
มิถุนา
มิถุนากรกฎาสิงหา
เริ่มจาก
ก็
กันยา
กันยาสามเดือน
สามเดือน
โอ
สามเดือน
้
มันก็ไปโดนแรงสักพักหนึ่งนี่
แต่
ไปโดนแล้งไปพักหนึ่งเห็นบอกว่าโดนแล้งไปพักหนึ่งอ่ะบ่อพลอยฝนไม่ตกมันแล้งเลย
ครับ ครับมันแห้งน้ำมันแห้งหมด
ใช่ฝนมันไม่ตก
นาอย่างเช่นนาลุงเนี่ย แล้งเต็มๆเลยนะ
แรงเต็มเต็ม
ครับ
เป็นไงฮะมันเป็นไง
จะฟื้นขึ้นเลยนะ
อืม
ตายสิตอนนั้นนะ
มันตายเลยนะถึงขั้นว่าตายเลย
เขียวแดงตายตอนนี้มัน
มันตายแล้งอ่ะ
ครับ
ตายแล้วมันก็ออกใหม่
อืม
ตอนนี้รากมันยังไม่ตายอะ
แหละ แต่
แต่รากมันยังไม่ตาย
ครับพอได้ฝนก็แตกขึ้นมา
พอได้ฝนก็แตกขึ้นมาหน่อยนึงแต่เห็นบอกว่า
ที่พัด เนี่ย
เอาพัดร้อยไปฉีดด้วย
ครับครับ
อ่า
นะฮะเมื่อสักครู่นี้เพลินทีมงานเราไม่ได้เข้าไปนะผู้ชมฮะแต่ว่าผมดึงรากออกมานี่เยอะมากนะฮะเมื่อกี้เห็นรากแล้วเนาะเออมันจะเยอะแล้วมันจะใหญ่นะรากขาว
ครับ
ใช่
อืม
ครับครับ
มันจะฆ่า
จะเป็นอย่างนั้นอืมมันจะขาวทีนี้พัดร้อยเนี่ย ในการใช้เนี่ยนะฮะ คิดว่าโอเคไหมป้า
คิดว่าโอเคดีมากอ่า
ผมว่าดีเชียวแหละ
ดีไหม
อ่าดีเชียวเหรอใช้ได้
ดี ที่ใช้อย่างอื่นมาก็ไม่เคยเห็นผลแบบนี้
เออเนี่ยผมกำลังอืม
อย่างอย่างอย่างอันเนี้ย
มา
จ้ะ
เอ่อตอนที่มาไอ้นั้นมันแลเรื่องเรื่องก็มาช่วงนี้มันเขี้ยวยังว่า
อืม
มันเคี่ยวหมดเลย
ผิดตานะ
อือฮึ
อ่ายังว่านี่ว่าเอ้ยนี่มันผิดตามันไหวเลยวะอย่างว่าอันเนี้ย
คือ
อ่า
ก่อนหน้านั้นน่ะมันเหลือง
ครับครับ
มันเรื่อง
มันเหลืองแล้ง
เรื่อง
เรื่อง
ครับ
มันเหลืองแล้งส่วนหนึ่งคือไม่มีน้ำ
แรง ใช่
ไม่มี
ใช่
ไม่มีน้ำช่วย
น้ำครับ ครับ
ใช่
นะฝนไม่ตกเลย
อ่า
ใช่
มันเหลืองแล้วฉีดไปกี่หนแล้วเนี่ยป้าลุง
สองคนเหรอครับ
เนี่ยนี่เพิ่งสองครั้งเองนะ
เนี่ยเพิ่งสองครั้งเอง จ้ะ
ครับ
ครั้งแรกตอนข้าวได้ประมาณกี่กี่วัน ตอนครั้งแรกเลย
ได้ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าๆก็แสดงว่ายังไม่ยังไม่ได้แตกใบเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะแล้วทิ้งห่างไปนานมากเลยนะเนี่ย
ฉีดเลยมันก็แรงเลย
อ๋อ
มันก็แรงเลย
มันแรงเลยทีนี้ใช่ไหมฮะ
อย่างว่าเสียดายยาเสียดายยา
เสียดาย แล้วป้าใส่ใส่ยังไงอะพัดร้อยผสมยังไงอะฮะผสม
มันมีฝาอยู่ฝา
มีฝาตวงอยู่นะ
ฝาตวงอยู่
ฝาขวดใหญ่ขวดพันซีซีนะ
ใช่
อ๋อคุมเองเลยฟังจากวิทยุสโลแกนผมก็คือบอกว่าขาดได้แต่อย่าเกินใช่ไหมฮะถังถังถังกี่ลิตรนะฮะป้า
ถังสองร้อยลิตร
ถังสองร้อยลิตรใส่เท่าไหร่
ใส่ฝาหนึ่งฝาเขียวๆ
ฝาเขียวๆพอดีเลย
พอดีเลย
เหรอฮะ ร้อยร้อยซีซีเนอะร้อยซีซีป้าผมถามนิดนึง พัดร้อยมันใส่น้อยไหม
ใส่ไม่น้อยมันมันก็ไม่มาก
มันก็ไม่มากมันก็ไม่น้อยเหรอร้อยซีซีเนี่ยพอเทลงไปในน้ำต้องสองร้อยลิตรมันมีสีอะไรป่ะ
มีสีอ่ามันก็เปลี่ยนสี
สีนวลๆ
สีนวลๆออกหน่อยนึงเออฮะคิดไม่เหมือนน้ำเปล่า
ไม่เหมือน
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
เฮียครับพันร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับเพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยวที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดเช่นข้าวอ้อยยางพาราผักและอื่นๆอีกมากมายรับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ พลัสร้อย
พัดร้อยมาใส่กับนายดีหลี
ผมใช้พัดร้อยกับมะขามป้อมดีจริงๆครับ
ผมเอาพัดร้อยมาใช้กับอ้อยแต่ก็ดีครับ
ใช้พัดร้อยกับหน่อไม้ฝรั่งครับ
ผมเอาพัดร้อยมาใช้กับสับปะรดดีจริงๆครับ
ผมใช้พัดร้อยกับพริกดีจริงๆดกจริงๆครับผมผมเอาพัดร้อยมาใส่กับท่านงามแท้ๆครับ
ผมใส่พัดร้อยกับข้าวโพดครับ
ใส่พัดร้อยกับบวบครับผมใส่พัดร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเพชรออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซน ผลิตภัณฑ์ดีๆจากพลัดร้อยสารสกัดธรรมชาติบวกเคมีสังเคราะห์หยุดหญ้าในไร่นาของท่านประเภทดูดซึมอายุวัชพืชไม่เกินสามสิบวันให้ใช้ประมาณเจ็ดสิบซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรถ้าหากวัชพืชเกินกว่าหนึ่งเดือนให้ใช้ปริมาณหนึ่งร้อยซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซนเมื่อใช้แล้วจะมีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและเป็นมิตรกับผืนดินเมื่อใช้ทูกรีนโซนแล้วดินจะไม่แข็งเป็นด่านดินจะฟูไม่มีสารตกค้างปลอดภัยต่อเกษตรกรหาซื้อทูกรีนโซนได้แล้ววันนี้ตามร้านค้าเคมีเกษตรที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์พลัดร้อย
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
ฟังวิทยุทุกวันเลย
ทุกวัน
อืมนะฮะ
ฟังลุงเปิดทุกวัน
อ่า
ฟังลุงเปิดทุกวันเลย
นะ
ผมฟังแล้วผมก็จดเบอร์ไว้แล้วก็จดชื่อไว้ผม
นะ จดเบอร์ไว้เหมือนกัน จดชื่อไว้ใช่ไหมฮะอ๋อนะฮะทีนี้เพิ่งมาเริ่มใช้หรือเปล่าที่แปลงเมื่อกี้ที่เราไปมา
ครับ ครับเพิ่งจะเริ่มใช้ปีนี้
จริงๆแล้วของป้าทิพย์กับลุงเปียเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ใช่
ลองเล่าให้คุณผู้ฟังเออคุณผู้ชมดูนิดนึงว่าปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างข้าว
ปี
ปีที่แล้ว
อืม
ที่แล้วเขาแปลงนี้ดีมากเลย
จะดีอย่างนี้เลยนะดีอย่างนี้เลย
ครับดีดี
ดีมากเลยแหละ
อืม
อ่าดีโอ้โหมองนี่ปูเลยใครข้างๆเนี่ย
อืมถ้าย้อน
ใครจะว่าเอ๊ะทำไม ข้าว
ข้าวทำไมมัน
เขามาจะเขามาจะ
เจ้าของก็ไม่ได้นั้นทำไมข้าวมันดีกว่า
ข้าวมันดีใช่ไหม
ก็
ถือว่าดีที่สุดเลยไหม
นี่
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามยาวไปถึงนี่เลยนะกี่ไร่ฮะทั้งหมดเนี่ยแปดไร่ใช่ไหมฮะ
จ้ะ แปดไร่
ยาวไปนู้นนะต้นตาลนู้นน่ะ
จ้ะแปดไร่
โอ้โห
ข้างถนนรู้แหละ
นู่นเลย
นู่นเลยเหรอ
มันขั้นอันเดียว
เกือบถึงถนนนั่นแหละ
อ๋อ